แค่นี้แฟนๆก็ชื่นใจอดีตคู่รักดาราฝ่ายชายกดไลค์รูปวันเกิดฝ่ายหญิง ปิดฉากรักลงไปแล้วจริงๆจ้าสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศกับเบลล่าราณี ซึ่งทั้งคู่ต่างออกมายอมรับว่าตอนนี้อยู่ในสถานะโสด เรื่องที่เลิกกันไม่เกี่ยวกับมือที่สามและไม่มีใครเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นการตัดสินใจของทั้งคู่เองที่ลดสถานะเหลือเพียงพี่น้องที่ดีต่อกัน และยังมีความห่วงใยต่อกัน วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องโมเมนต์พี่น้องของทั้งคู่ ที่แม้ว่าจะเลิกกันไปแล้วนั้นแต่ความสัมพันธ์ที่ดียังมีอยู่จริงๆ ทั้งคู่ยังไม่ได้ unfollow ไอ จี กัน และยังมีไลฟ์โพสต์ใน ไอ จี กันอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดล่าสุดโพสต์ของเบลล่านั้นทางด้านเวียร์ก็ได้มากดไลค์ นับได้ว่าเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะ ว่าถึงแม้ทั้งคู่จะเลิกกันแต่ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ เลิกกันไม่จำเป็นต้องไม่สนใจและไม่จำเป็นต้องไม่ถูกกันเสมอไปจ้า